สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยจะมารีวิวนะคะ เป็นโค้ทขนมจีบนะคะ ที่จะมีสาย cross body ด้วยนะคะ เป็นสายใหญ่นะคะ เป็นสายผ้านะคะลูกค้านะคะ นี้นะคะ เป็นสายผ้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านก้นนะคะ ด้านในค่ะ ด้านในค่ะ ใบนี้มี3สีนะคะ ขนาดนะคะ8นิ้วนะคะ คูณ10นิ้วค่ะนะคะ8นะคะ ความกว้าง8นิ้วค่ะ ความสูงนะคะ10นิ้วนะคะ ด้านในค่ะ ตรงที่จับจะเป็นหนังนะคะ บ๊ายบายค่ะ